ไอ้เหี้ยแม่งคนจะมาปล้นร้านลุงมาดูเร็วๆ โอ้ โอ้
เฮ้ย เอา ไอ้ลุงโทนี่วะเนี่ย
มาทำอะไรอ่ะมาปล้นร้านเหรอ ฮะ
โอ้โหได้ข่าวนี้
มาปล้นร้านเหรอ
ธุรกิจใหญ่โตน่าดูเลยนะ
เออ นี่มาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
มาทำอะไร
ผ่านมาแวะมาทักทายแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้ว
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังไอ้ไปกอดแขนเขาไปคอนโดข่าวเรียบร้อยยัง
ข่าวอะไร
ฮะ
คอนแข่งไง
กอดแขนใครล่ะเป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราวอยู่อ่ะ
ข่าวมั่วหรือเปล่า
เฮ้ยเห็น กอดคอกันไปอยู่ แล้วสรุปมันยังไงมันสมยอมหรือว่ามันยังไง
ข่าวมั่วหรือเปล่าไปเช็คดีๆ
ก็เช็คมาแล้ว
เช็คกับใคร
เช็คในทีวีนะ
ชัวร์เปล่า
มันชัวร์หรือไม่ชัวร์นี่ไงมาถามเจ้าตัว มันยังไง เขาสมยอมหรือว่าเขา แบล็กเมย์หรือว่าอะไรยังไงมันยังไงไหน
ขายของไปดีแล้วไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเอง
ไม่ต้องไปเสือก
เออไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปเสือกนะแต่ผอมลงนะเราอ่ะ
ฮะ
ผอมลงนะ
ผอมเสร็จคิดมากไง
เออคิดมากคิดเรื่องอะไร
คิดเรื่องนี้แหละ
คิดเรื่องเมื่อไหร่กูจะมีคนใหม่ ไม่ได้